พี่เชนบอกลูกค้าเยอะมากเลย เลยมาออกแคมรี่กับเฮียยุทธนะครับ แต่รถเฮียยุทธผ่อนสบายๆเท่าไหร่นะครับพี่
6,000 กว่าบาทครับ
6,000 กว่าบาทเท่ากับ Vios เลย <laughs> ประมาณนั้นนะพี่นะ
ครับ
แล้วเหมือนผ่อน Vios เลยจะเป็นแคมรี่นะครับ เพื่อนๆ ใครสนใจอยากได้แคมรี่ผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ลดล้านกว่าบาทนะครับ ตอนออกป้ายแดง และใครอยากได้ก็ทักเฮียยุทธมาได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเฮียยุทธนะครับ วันนี้จะปล่อยรถตอนเย็นนะครับ บอกแล้วไงว่าลูกค้าปิด2 ทุ่มเฮียยุทธปิด2 ทุ่มมาลูกค้ามากี่โมงก็ได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้ากันครับกำลังจะออกรถกับเฮียยุทธนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเฮียครับ
เฮียพี่เชนเนาะ
ครับผม
นะพี่เชนนี่มันได้คุยกันแล้วนะครับ พี่เชนขับรถนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับตอนนี้เราเปิดประเทศแล้ว
ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณพี่เชนมากนะครับ
ครับผม
แล้วเราก็ยังมีออกรถกับเฮียยุทธยังมีช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับพี่เชนนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็เหมือนกับว่าถ้ารถไปเสียกลางทางน้ำมันหมดที่ไหน แบตเตอรี่หมดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ใช้เรียกใช้บริการได้ อันนี้เฮียยุทธทำให้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวดูแลหลังการขายให้กันยาวๆเลยกับพี่เชนนะครับ ขอบคุณมากครับพี่เชนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับเฮียยุทธครับสวัสดีครับ
ขอไม